โอ้
Sorry ass D J.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมมังเงเซนเบเกต สำหรับคลิปนี้ทุกคนมังเงก็กลับมาแหล่งเดิมอีกแล้วนะครับแหล่งปลากัดน้ำลึก ซึ่งมันเป็นปลากัดที่สวยงามมากนะครับวันนี้เรามาตามหาปลากัดสวยงาม มาดูกันว่ามังเงจะได้สักกี่แต้มนะครับจะบอกเลยว่าวังนี้น้ำลึกมาก ลึกถ้าเราพลาดนะเราอาจจะจมได้เพราะมันลึกจนจมเลยนะทุกคน ฉะนั้นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เงียด้วยนะครับทุกคนอย่าลืมกด subscribe ช่องนี้ถึงแสน sub เดี๋ยวมังเงจะแจกปลากัดอีกแล้วทุกคนมาพร้อมแล้วกดไลค์และรับชมเลยอย่าพูดมากเสียเวลานะทุกคนเนาะผมเงี้ยเลยมั้งเสือมาเลยทุกคนมา ไป โอเคชิมน้ำริม ลงเลยทุกคน โอ้มึงเจอวอดทุกคน โอ้โหลงปั๊บก็เจอวอดเลย เดี๋ยวก่อนจะใส่น้ำมึงขอตักก่อนนะ นี่ทุกคนมึงเจอวอดสวยมาก โอ้ย เจอวอดสวยมาก จะได้ปลาไหมนะทุกคน โอ้โหปลามันเข้าแล้วบังเอียดนี่ทุกคนตัวแรก ปลาวอดซึ่งเป็นปลาพ่อพันธุ์ที่สวยงามมากทุกคนดู อืมทุกคนดูปลาวอด นี่ทุกคนปลาวอดสวยไหม อืมสวยมาก สวยไหมทุกคน สวยไหมปลาวอดใส่ถุงเลยทุกคน ตัวแรกปลาวอดนี่นะครับทุกคนวอดมันนี่ นี่ทุกคนวอดมันโอเค เงียดใส่น้ำก่อนใส่ถุง เร็วเกินมึงเงียดลงปุ๊บได้ปั๊บ ลงปั๊บได้ปุ๊บลงปุ๊บปุ๊บก็ได้ปั๊บปั๊บเดี๋ยวเงียดให้ดูว่าสวยไหม นี่ทุกคนโอ้โห อือหือ สวยมากทุกคน สวยจริงๆนะครับเครื่องใหญ่มาก สวยสีสวยตัวสวยนะครับไป ไปกันต่อมาดูกันว่าจะได้กี่แต้มนะ ได้อีกไหม อืมเจอวอดได้ตัวเดียวเลยนะทุกคนตรงนี้ อือ นี่ก็วอดใหญ่เลยนะวอดปลอมนะไม่เอานะ นี่เราต้องมาหาดูอีก เราต้องมาหาที่มีวอดทุกคนเราอาจจะได้ ถ้าเราไม่หาวอดเราอาจจะไม่ได้ นี่ทุกคนมึงเห็นคิดว่า ข้างหน้ามึงเห็นนี่น่าจะมีวอดอยู่อันหนึ่ง ตรงนี้ไม่ได้นะ แต่ว่าเราเดินค่อยๆนะเราอย่าลุบๆนี่ตรงนี้แหละ ที่เงียจำได้ แถวๆนี้แหละ แถวๆนี้แหละ มีไหมวะ เฮ้ย มาเรียบร้อย น่าจะเป็นตรงนี้ น่าจะเป็นตรงนี้ อืมเอา ได้ทุกคนตัวเมีย <laughs> เก็บก่อนทุกคน ได้ผู้ตัวเมียตัวนะ เก็บก่อน แต่ว่าน้ำลึกจริงๆทุกคน ไอ้ตรงเนี้ย โอ้ยทุกคนมันตก ไม่ได้ทุกคน โอ้โห น้ำลึกมาก บอกเลยทุกคน ลึกจริง โอ้ได้แค่สองตัวนะตรงนี้ ได้คู่หนึ่งผู้เมียนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันว่าจะได้อีกไหม ตรงนี้ได้ทุกรอบ ตรงนี้มันเงียบ ไม่มีนะ หวดสวยมากนะบอกเลย โอ้โหลึกจริงไม่รู้ รอยมีคนมาช้อนแล้วนะทุกคน มึงเหยียดสังเกตได้ จากรอยเท้า อืม รอยมีคนมาช้อนแล้ว ไม่ได้ นี่ทุกคนเตียนหมดเลยไหม เงียบไม่รู้ว่าเป็นผู้ใดนะ ไม่ได้เดี๋ยวเราไปลงตรงนู้นเลยทุกคนมา โอ้ย น่ามาแค่คู่เดียวเองนะตอนนี้ มันหายากไงทุกคน ถ้าหาง่ายนี่ โอ้โหทุกคน นี่น่าจะเป็นวอร์ดปลา ดีนะไม่ใช่ปลากัด เตียนหมดเลยแถวนี้ทุกคน ไม่รู้ใครมานี่เลย เงียบกริบเลย ทุกคนมีขึ้นไม่ได้ โอ้ย ใครมาวะ ใครมาก่อนหน้ามึงเงียบวะ คอมเมนต์มาให้ดีๆอืม มาไวเกิน เงียบพลาดไปสองนาที อืม พรุ่งนี้มาไวเกิน แล้วมึงเงียบก็ได้มาแล้วนะปลาวอดหนึ่งตัว อืม มาทุกคน ไปต่อกันเลย ตรงนั้นน่าจะมีแหละมา อย่างเงี้ยจะพยายามหาวอด ให้ได้นะ แต่ว่ามันดูไม่ค่อยเห็นนะปลาวอด เพราะว่าวอดมันแอบอยู่ใต้ใบไม้จนมาก ไม่เจอเลย โอ้เจอทุกคนตัวเมียตัวหนึ่งเก็บ นี่ทุกคนตัวเมีย นี่ สวยนะ เก็บเก็บ โอ้มีเจอวอดทุกคนนี่ เจอวอด เอา วอด เอา เจออวด แล้วปลา ฮ่าไม่รอดฝีมือบังเอียด สวยมาก ลงไปแม่ดูก่อน เดี๋ยวค่อยดูทีเดียวเลย อืมตัวเมียเก็บ ตัวเมียเก็บ ขอตัวผู้เหล่าที่ โอ้โห ได้ปลาช่อน โอ้โหเงียบกริบ ตรงนี้น่าจะมีทักอวด เงียบกริบ อืม นึกว่ามีโหวตนะทุกคน อืมเงียบ โอ้โหทุกคนสวยมากตัวนี้สมบูรณ์แบบ ทุกคนดู สวยมากทุกคน สมบูรณ์แบบใส่ถุง นี่ทุกคน ตอนนี้ก็ได้มารู้เรื่องแล้วโอ้โหสวยจริงๆไปต่อ เงียบ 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 โอ้เงียบกิ๊บ เรามีคนมาชนแล้วจริงๆ เดี๋ยวเราชนกลับชวนชวนกลับหลังไปทุกคน น่าจะมีตัวที่ลงเหลืออยู่ ได้บ้างแหละนะสักตัวคอยดูนะ มึงเอียด ชนมาหน้าแล้วชนกลับหลังไปบ้าง นั่นไงทุกคนได้แม่พันธุ์มาหนึ่งตัว โอเคตัวเดียวนะตัวนี้ปล่อยนะ อือหือ แม่พันธุ์ได้มาหนึ่งตัว แหล่งนี้สวยนะทุกคน แล้วพ่อพันธุ์มันล่ะ มึงเอียด โอ้โหเงียบกิ๊บ โอ้ เงียบ อืมเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใหม่นะทุกคน เดี๋ยวหลังจากที่เหงียดช้อนนี่ พอฝนตกมันก็จะขึ้นมาใหม่ เพราะปลามันมีอยู่ข้างล่างเยอะ เงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บ ตรงนี้เมื่อกี้เจอวอด อ๋อเราเงียบได้แล้วเมื่อกี้เนาะ โอ้โหเงียบกิ๊บเลยทุกคน เงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บ ดอกนี้ล่ะ เงียบกิ๊บ อือหือ ได้ไม่เยอะนะ แต่ก็สุดนะ ดูทุกคนสุดไหม สวยอืม ได้ปูสามเมียสามตอนนี้ สามคู่ เดี๋ยวสำรวจแถวนี้ก่อน แถวนี้ก็น่าจะเจอวอด ถ้าเจอวอดก็รู้เรื่องเหมือนกันนะแถวนี้ทุกคน แต่มันเป็นน้ำเลยนะ ไม่รู้มีปลาไหม เดี๋ยวยังไม่เห็นปลาเลยนะ น่าจะยังไม่มี โอเครู้เรื่องนะ ทุกคน เดี๋ยวขอเก็บภาพหน้าปกก่อน รู้เรื่อง สวย แจ๋วเดี๋ยวเอาไปใส่ขวดเลยทุกคน สุดยอดมา ลงมาเก็บภาพหน้าปกหน่อย ทุกคนแป๊บนึง โอ้โห ขออีกทีนะเปิดได้นะ นี่ โอ้ได้จริงทุกคนตัวเมีย เก็บเลยทุกคน สวยนะหายากนะ ไม่ใช่ง่ายนะทุกคน มาผมขอเก็บภาพหน้าปกแป๊บเดียว ให้เราก็กลับกันเลยทุกคน อือหือ ละเอียด เก็บภาพหน้าปกโหดเกิน อือหือ โอ้ โอ้ โหดเกินทุกคนเทียมคอเลย สวยไปกลับบ้านชอบกดไลค์แชร์แชร์เครุน subscribe และพบบังเอียดเซียนปลากัดได้ไม่หนีไปแล้วเนี่ยกันสวัสดีครับเย็นแล้วทุกคน